อันนี้เป็น เครื่องอบผ้าซัมซุงรุ่นใหม่นะฮะ Optimal Dry Digital Inverter นะฮะ ติดกล่องหยอดเหรียญตอนนี้ติดเสร็จแล้วครับ เราก็จะมาทดสอบการซักให้ดูนะ การอบทดสอบการอบ อันนี้เราตั้งไว้10 บาท20 นาที30 บาทก็ประมาณ60 นาที เมื่อเช้านี้เราลองแค่เปิดกับสตาร์ทตอนนี้เราต่อให้มันเต็มระบบไปเลย อันนี้เครื่องทำงานแล้วนะฮะ เครื่องทำงานแล้ว โอเคลองเปิดประตู เปิดประตูฮะ เครื่องจะขึ้น DC กล่องจะขึ้น OP นะฮะปิด ประตู กล่องก็จะสตาร์ทให้ นี่นะฮะ อันนี้ก็ทำงานละ สำหรับมื้อเช้ามัน ต่อเวลาไม่ได้ตอนนี้เราแก้ไขละ เครื่องทำงาน ตอนนี้ต่อเวลาได้ละ นี่มันผิดพลาดที่ซอฟต์แวร์นิดหน่อยก็ลงโปรแกรมใหม่ ก็โอเคเลย อันนี้ก็ต่อเวลาไปได้เรื่อยๆโอเค มัน2 หลัก มันเกิน100 นาที มันคือ100 นาที ระบบก็น่าจะสมบูรณ์โอเคนะ กินไฟน้อยมากเครื่องรุ่นนี้ อันนี้ตัวทำความร้อนยังไม่ทำงานนะ เมื่อเช้าลองจับเวลาดูน่าจะนาทีกว่าๆเกือบ2 นาที อันนี้เหมือนกับการกระจายผ้าอยู่ มันเป็นระบบของเขา ในกระบวนเครื่องอบผ้าตอนนี้รุ่นนี้น่าจะประหยัดไฟแบบ สุดๆเลยกินไฟน้อยมากกินไฟประมาณ2 แอมป์ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลอง อบจริงอยู่ตอนนี้มันยังไม่ทดลองอบจริงเดี๋ยวจะรอให้ตัวทำความร้อนทำงาน มีเวลาเดี๋ยว99 นาทีเมื่อกี้มัน100 นาที ตัวทำความร้อนทำงานนะฮะ ดูการกินกระแส 1.9 ถึง 2 อยู่ประมาณเนี้ย เห็นนะครับ